ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับ
ก่อนที่ คุณสิริกัญญาจะอภิปรายต่อนะครับท่านนายกรัฐมนตรีขอชี้แจงครับเชิญท่านนายกครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ผมจำเป็นต้องชี้แจงในช่วงนี้นะครับเพราะถือว่าในฐานะที่ท่านเป็นรุ่นพี่ผมนะ หลายอย่างก็รู้สึกว่าคิดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะประสบการณ์ต่างกันเพราะท่านเป็นแค่ผู้บัญชาการท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ประสบการณ์อาจจะต่างกันนะที่ท่านอ้างว่าผมไม่รู้เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ ในการจัดทำงบประมาณนะครับ <coughs> ที่ท่านว่าเราทำขาดดุลมา ไม่มีความก้าวหน้าไม่มีแผนงานใช้เงินเพื่อ อะไรล่ะเพื่อปูพื้นฐานทางการเมืองอะไรทำนองเนี้ยนะ ท่านรู้ดีเหลือเกินนะครับเพราะผมไม่เคยทำแบบนี้ไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะครับที่ผ่านมา การทำงานมีอยู่สามรูปแบบนะครับงบประมาณแบบขาดดุลถ้ารายได้จัดเก็บได้ต่ำกว่าวงเงินงบประมาณ งบประมาณแบบสมดุลก็คือรายได้เท่ากับรายจ่ายและงบประมาณแบบเกินดุลคือรายได้สูงกว่ารายจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นการทำขาดดุลนั้นทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยู่ในรัฐบาลมาก่อน นะคงทราบดีแม้กระทั่งในระเบียบการใช้เงินงบกลางอะไรก็แล้วแต่ ในงบกลางในปีนี้ <coughs> ก็มียอดสูงขึ้น จากงบประมาณในการแปรยติมา หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านนะครับซึ่งก็มาอยู่ในงบกลางแล้วก็ระบุไว้เลยว่าเอามาใช้สถานการณ์โควิดทั้งสิ้น นะครับไม่ได้เพิ่มเติมเป็นพิเศษแต่ประการใด ก็อาจจะมีหลายท่านอยากได้เงินจำนวนนี้ไป ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะได้ไปได้ยังไงนะก็ต้องกลับมาอยู่ที่งบกลางนะครับแล้วงบกลางก็เป็นการใช้จ่ายตามระเบียบของสำนักงบประมาณมีการตรวจสอบมีการต้องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับผมไม่สามารถจะไปชี้นิ้วอะไรได้เลยนะครับเป็นการผ่านการการกรองทุกประการนะครับการตรวจสอบทุกประการผมไม่อยากมีปัญหาแบบ ก่อนก่อนหน้านั้นที่มีปัญหาในเรื่องทุจริตนะครับมีตัวอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการทำงบประมาณแบบขาดดุลนั้นแน่นอนครับในเมื่อรายได้ เก็บได้ต่ำกว่าโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น งบประมาณรายจ่าย แบบขาดดุลก็ยังมีอยู่นะครับการจัดทำงานแบบนี้นะครับทั้งนี้เพื่อจะขับเคลื่อนให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะยิ่งการก่อให้เกิดการใช้เงินภายในประเทศนะครับเพื่อจะสร้างรายได้กับประชาชนให้มีรายได้ที่เพียงพอ พออยู่พอกินพออาศัยได้ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ในการลงทุนต่างประเทศด้วย นะครับเราหยุดไม่ได้เลยนะครับ เพิ่มการใช้จ่ายในประเทศเพิ่มการลงทุนทำโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจใหม่สร้างสาธารณสุข ท่านบอกว่าไม่มีผลงานอะไรเลยท่านคงต้องไปดูใหม่นะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเรามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในประเทศไทย นะครับอันนั้นท่านอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับเพราะท่านอาจจะทำภารกิจอื่นที่ท่านว่าท่านทำหนักหนาสาหัสของท่านนะนะ ถ้าท่านดูในมุมกว้างนะท่านจะเห็นว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปมากมายในขณะนี้นะครับมันก็เป็นผลดีกับอนาคตทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องการดูแลทางสังคมให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางท่านดูตัวเลขนะครับเราดูแลมากขึ้นเท่าไหร่เพิ่มเงินเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่มากนักไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่ก็เพิ่มให้แล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมนะครับ เราก็คงคาดหวังว่าการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจจะเพิ่มสูงขึ้น ช่องว่างระหว่างรายได้ของประชาชนลดลงเพิ่มความเสมอภาคในแต่ละกลุ่มเปราะบางก็มีหลายกลุ่มด้วยกัน รัฐบาลนี้เอามาดูทุกกลุ่มนะครับว่าจะให้ได้แค่ไหน มากน้อยเพียงใดทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เรามีอยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีการเก็บรายได้น้อยลงนะครับก็ต้องหาวิธีการบริหารงบประมาณให้ให้ดีที่สุดนะครับ เรื่องงบประมาณกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็พูดกันหลายครั้งแล้วนะครับ การจัดตั้งงบประมาณการจัดทำงบประมาณเนี่ยมันจะดูหลักการอันแรกก็คือจะต้องพิจารณาจากสัดส่วนของงบประมาณนะครับต่อวงเงินงบประมาณนะครับ ในแต่ละปีปีหกสองเท่ากับร้อยละ เจ็ดจุดห้าเจ็ด ถ้าในอดีตที่ผ่านมาจะพบว่าสัดส่วนกระทรวงกลาโหม ต่อวงเงินงบประมาณประจำสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดศูนย์หก นะครับ ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสอง ในปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดอยู่ที่ แปดจุดหกหนึ่ง ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า วันนี้ หกสอง นะครับที่ท่านว่าสูงสุดหรือวันนี้สูงสุด เราสัดส่วนเพียงแค่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับกรุณาย้อนกลับไปดูด้วยรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สูงตามที่ได้มีการอภิปรายนะครับเมื่อเทียบเคียงกับต่างประเทศแล้วจะพบว่า งบประมาณกระทรวงกลาโหมกับมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของไทยปีหกสาม ไทยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสี่แปด สิงคโปร์อยู่ที่ร้อยละ สามจุดศูนย์สอง เกาหลีใต้อยู่ร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า อันนี้ก็เพียงแต่ยกตัวอย่างให้ทราบเฉยๆนะครับ ผมต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายงบประมาณให้มากที่สุดนะครับอะไรที่ปรับได้ผมก็ปรับให้นะครับอะไรที่มีความจำเป็นก็ต้องไปหารือกันนะครับพิจารณากันโดยการบรรณาธิการผมก็ยอมรับทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันมันหยุดไม่ได้บางอย่างก็ต้องทำ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ท่านบอกว่าเอ๊ะมีทหารไม่ทำไม นะฮะมีไว้แล้วก็ไม่ได้รบวันนี้ทหารทำอะไรบ้างครับ นะ ไม่ว่าจะสถานการณ์โควิดไม่ว่าจะน้ำท่วมฝนแรงภัยพิบัติดูแลแรงงาน ต่างด้าวการลักลอบเข้าประเทศอยู่กองกำลังสิบสามกองกำลังอยู่ชายแดนกี่หมื่นคนครับที่ใต้กี่หมื่นคนครับก็หมุนเวียนกำลังพลจากทุกกองทัพภาคลงไป นะครับเมื่อลงไปแล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนไม่ใช่อยู่กัน สามสี่ ปี นะครับมันก็มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาเรื่องความ อะไรล่ะความ เคยชิน นะมันต้องมีคนที่จะหมุนเวียนไงนี่คือการหมุนเวียนคนหน้าที่การเป็นทหารเนี่ยระบุไว้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วชายไทยทุกคนต้องเป็นทหารมันยากแค่ไหนครับ การเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติเนี่ยแล้วเอาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เอามาใช้งานอย่างเดียวไม่ใช่เอามาเพื่อรบอย่างเดียวเอามาช่วยงานทุกงานในภารกิจของกองทัพนะครับในเรื่องของป้องกันชายแดนในเรื่องของ ความมั่นคงภายใน ในเรื่องของสนับสนุน กระทรวงต่างๆการลักลอบการค้าสินค้า ชายแดนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือภัยพิบัติ นะครับแล้วก็วันนี้ก็ช่วยเหลือเรื่องโควิดเข้าไปอีกนะครับ คือสรุปว่า ก็มีมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยง นะครับเบี้ยเลี้ยง ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าต้องต้องใช้คนจำนวนมากพอสมควรนะครับในการแก้ปัญหาโควิดทหารลงไปช่วยเยอะครับหมอทหารพยาบาลทหาร ในสิบเสรักษ์ลงไปเพียบนะครับ จากโรงพยาบาลทหารที่เรามีอยู่ในภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบงบประมาณกระทรวงกลาโหมแต่แต่ละประเทศนะครับ ประเทศไทยสัดส่วน ของปีหกสี่เนี่ย กับ จี ดี พี นะครับของเรา หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ในส่วนของสิงคโปร์ของเราจำนวน หนึ่งจุด สามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของประเทศที่เรามีตัวเลขอยู่นะครับในส่วนของสิงคโปร์นี่ หนึ่งหมื่น กว่าล้านนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกในขณะนี้เพราะมีการจัดซื้ออาวุธใหม่เพิ่มเติมอีกนะครับญี่ปุ่น แสนห้า เกาหลีใต้ห้าหมื่น มาเลเซีย หมื่นห้าอินโดนีเซียสามหมื่นกัมพูชา แปดร้อยเก้าเวียดนามหมื่นหกร้อย เมียนมานะครับที่ผ่านมาก็ประมาณสักสอง สองล้านเศษนะครับก็อันนี้ก็เป็นตามสัดส่วนของ จี ดี พี นะเพราะฉะนั้นตัวเลขเวลาเอามาพูดเนี่ยกรุณาดูตัวเลขให้ทั่วถึงด้วยนะทั้งของเราของเขา เรื่องศักยภาพทางสงครามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้ว เราก็จำเป็นต้องมียุทโธปกรณ์ที่มันทันสมัยบ้างทั้งนี้เพื่ออะไรให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตในชีวิตของเขา ลูกเราหลานเราเป็นทหารทั้งนายทหารในสิบพลทหารไปทำงานเนี่ยมันมีความเสี่ยงตลอดเวลานะครับแล้วก็เราก็ต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มียานเกราะมีเสื้อเกราะมีต่างๆเพราะวันนี้อาวุธมันรุนแรงขึ้นนะครับเพราะนั้นนั่นคือลูกหลานของท่าน ถ้าเราไม่ดูแลเขาแล้วเขาจะไปอยู่ให้เราไหม เขาอยู่ชายแดนให้เราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ก็กองทัพก็มีการพิจารณาในการจัดหาจัดซื้อตามความจำเป็นนะครับแล้วก็จัดหาเพียงหนึ่งในสามเพื่อทดแทนของเก่าที่หมดอายุเพราะนั้นเมื่อครู่ท่านเอารถถังทิ้งน้ำ รถถังทิ้งน้ำนะรถหกห้าสิบปีมาแล้วนะครับเขาถึงไปทิ้งอ่ะเพราะมันซ่อมไม่ไหวแล้ว ก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น นะไปทำปะการังเทียมบ้างอะไรบ้าง ก็ดีกว่าไปจอดทิ้งไว้เฉยๆนะไม่ใช่ซื้อมาสิบปีแล้วทิ้งที่ไหนเขาซื้อมาสิบปีทิ้ง วันนี้ ที่ใช้อยู่ในกองทัพก็ อายุมากสุดประมาณสักเหลือสี่สิบปีสามสิบปี นะซึ่งมันจะซ่อมไม่ไหวอีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็เพื่อกุณาทราบนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราทำไมจะต้องมีอาวุธทันสมัยไว้บ้างนะครับเนื่องจากว่าท่านอาจจะมองว่าการรบในวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้น ท่านแน่ใจได้อย่างไรมันจะไม่เกิดขึ้น นะครับจากผลกระทบต่างๆตามแนวชายแดนอาจจะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องประเมินไว้ นะครับเป็นแผนเผชิญเหตุไว้ล่วงหน้า ถ้ามาคิดทีหลังทหารก็ไม่ต้องมี อาวุธก็ไม่ต้องใช้ เราไม่รู้จะไปรบกับใคร วันหน้ากับคุณอารับผิดชอบด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สถานการณ์ในภูมิภาค ไม่ว่าทะเลจีนใต้ไม่ว่าจะในส่วนของประเทศรอบบ้านเราใกล้ๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตท่านทราบไหมครับท่านพิจิตรไว้ได้ไหม นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า สอดประสานกันในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อจะลดคนลงมาให้ได้อันนี้ก็อยู่ในแผนการปฏิรูปกองทัพอยู่ปฏิรูปกองทัพอยู่นะครับ ในเรื่องของ หนี้ ท่านบอกก็มีหนี้โน่นนี่มาเพราะฉะนั้นหนี้แต่จริงๆก็ส่งต่อมาหลายรัฐบาลแล้วนะครับผมก็ไม่มีเพิ่มขึ้นในสมัยรัฐบาลผมนะครับแต่ก็เป็นหนี้ที่เกิดมูลค่าเช่น สาธารณูปโภคพื้นฐาน ใช่ไหมโครงสร้าง เรื่องน้ำเรื่องถนนหนทางรถไฟรถไฟฟ้า เราหยุดไม่ได้หรอกครับเราต้องมีการพัฒนาซึ่งประชาชนทุกคนเขาพอใจ นะถ้าท่านมองว่าเอ๊ะไม่ต้องทำก็ได้ นะกู้มาให้แจกประชาชนไปอย่างเดียวดีกว่าไหมผมว่ามันคิดแบบนี้ ไม่ใช่หรอกครับ นะเพราะนั้นท่านก็คงอยู่แค่นี้แหละนะ ท่านบอกว่าผมไม่รู้กฎหมายผมไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด แต่ผมรู้ว่าผมจะบังคับจะใช้กฎหมายได้อย่างไรโดยใช้คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ให้อิสระเสรีเข้าในการตัดสินใจในการเสนอข้อพิจารณาผมฟังคนทุกคนในการแต่งตั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็ให้ผบ.ตำรวจเขาเป็นคนพิจารณาร่วมคณะกรรมการขึ้นมานะครับจะมีบทอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านกล่าวมาสักครู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่าสมัยก่อน มากเหมือนกันนะนะลองไปดูก็แล้วกัน นะครับที่ท่านพูดมาทั้งหมดก็คือปัญหาที่ท่านก็เจอไปแล้วทั้งสิ้นนั่นแหละ แล้วท่านก็ไม่ได้แก้นะวันนี้ผมแก้ไปหลายอย่างนะครับ เรื่อง หนี้วันนี้มีหนี้กยศหนี้ครัวเรือน หนี้อะไรล่ะยึดบ้าน ผ่อนรถต่างๆผมก็เลยอยู่ในกระบวนการแก้ปัญหาของคณะกรรมการแก้หนี้แล้วคอยดู ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เท่าไหร่หลายสิบล้านบัญชีนะครับเราต้องทำยังไงให้หนี้เก่าเนี่ยมัน มันหยุดหยุดไปแล้วหนี้ใหม่อาจจะต้องเกิดขึ้น เพื่อจะทำให้ทุกคนเนี่ยชำระหนี้ได้ ไม่งั้นมันก็ไม่ชำระหนี้บัญชีก็ค้างอยู่ที่ เอ็น พี แอล ก็เกิดขึ้น นะธนาคารก็มีปัญหาเขาตั้งเงินสำรองไว้มันเกิน เกินที่เขาตั้งสำรองไว้อย่าลืมว่าเขาเป็น เป็นธนาคารพาณิชย์นะครับเงินต่างๆทั้งหมดของเขาก็มาจากพวกเราเนี่ยแหละฝากเขาไป นะมันก็มีผลกับผู้ถือหุ้นนักลงทุนของเขานั่นคือระบบธุรกิจนะครับ ในเรื่องของ กรณีที่กล่าวว่ามีมาตรการต่างๆมาเพื่อจะเป็นมาตรการให้คนรักให้ผมเป็นนายกต่ออะไรต่อ ผมว่าคงไม่ใช่ตรงนั้นนะนะจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อมันอยู่ที่กระบวนการประชาธิปไตยนี่แหละนะในสภาสภาก็ว่ากันไปนะครับผมไม่สามารถจะไปไปหลอกล่อใครเขาได้วันนี้ประชาชน เขาเปิดหูเปิดตามากขึ้นแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของตรงนี้นะครับผมกราบเรียนว่าเรื่องวันนี้ปัญหาเรื่องการทุจริตก็เช่นกันผมประกาศไปแล้วถ้าท่านมองตัวเลขการดำเนินคดีนะครับในวันนี้มีการถูกดำเนินคดีทั้งข้าราชการระดับสูงระดับกลางระดับล่างไล่ออกปลดออกมีคดีจำนวนมากนะครับท่านบอกว่าวันนี้มันมีมากเพราะมีคดีมากสมัยก่อนมันก็มากกว่านี้แล้วครับแต่ไม่มีถูกดำเนินคดี ท่านคิดแบบนี้ได้ไหมลองไปเปรียบที่เทียบดูแล้วกัน นะแล้ววันนี้มีใครถูกดำเนินคดีระดับอธิบดี ถูกดำเนินคดีติดคุกตลอดชีวิตมีไหมครับสมัยก่อนที่ผ่านมา หรือสมัยก่อน มี แต่หนีคดี วันนี้มีไหมครับ คิดอย่างนี้สิครับมันจะได้จะได้เป็นธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้าท่านช่วยกันเนี่ยมันจะไปได้หมดอะนะครับ รายได้ประเทศเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าในในห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะเราถึงมียุทธศาสตร์ห้าปีเรื่องการลงทุนการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่การลงทุน อี อี ซี นะครับ เอส ดี ซี การลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆก็กำลังเริ่มดำเนินการอยู่ในช่วงไตรมาสนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีมีการลงทุนสูงขึ้นในประเทศไทยคำว่าสูงขึ้นคือมีการขอรับการสนับสนุนส่งเสริมจาก บี โอ ไอ มากขึ้นนะครับวันนี้เราต้องใช้โอกาสนี้คือบ้านเมืองเรามีความสงบสุขมีเสถียรภาพมีความมั่นคงนะฮะไม่ใช่มีการสนับสนุนให้มีการวุ่นวายอยู่ นะทุกท่านทราบดีหลายท่านทราบทั้งหมดแล้วครับ นะ วันนี้ก็มีการตรวจสอบอยู่ว่าเป็นใครทำให้เกิดบ้านเมืองมันเสียหายเนี่ย มีทุกอย่างนะครับก็ผมไม่ได้ขู่ใครทั้งสิ้นนะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเขาต้องดำเนินการไปนะครับ ในส่วนของรัฐบาลเองนั้นทำหน้าที่ในฝ่ายบริหาร นะตำรวจก็อยู่ในฝ่ายบริหารนะครับแต่ลืมไปอีกสองอำนาจนั้น คืออำนาจนิติบัญญัติคือในสภาแห่งนี้นะครับอำนาจที่สามคืออำนาจ อำนาจ ตุลาการนะครับซึ่งเป็นเรื่องของอัยการและศาล ผมไม่ก้าวล่วงท่านไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ทำเต็มที่ตำรวจก็ทำเต็มที่การที่บอกว่าเอาจะไป ใช้อำนาจกับประชาชนเยาวชนเด็ก แล้วไม่ใช่ที่ควรจะไปกันไหมล่ะครับ แล้ววันนี้กฎหมายก็มีอยู่ทุกตัว แล้วท่านบอกว่าผมใช้อาวุธ ผมไม่เห็นตำรวจถืออาวุธจริงสักคนเมื่อกี้ท่านบอกว่าเอาอาวุธจริงท่านมองไม่ออกหรอครับว่าอาวุธไหนอาวุธจริงอาวุธปลอมอาวุธกระสุนยาง ท่านเป็นถึงผบ.ตำรวจนะครับ มีแต่ตำรวจถูกยิงอยู่ทุกวันอยู่นี่นะครับแล้วทำไมถึง ถึงมองว่าเจ้าที่ตำรวจไปใช้ความรุนแรง มันขัดแย้งกับความเป็นจริงขัดแย้งกันในภาพ นะครับเพราะนั้นอย่าเลือกดูนะภาพในโซเชียลหรืออะไรแล้วแต่ นะครับก็สุดแล้วแต่ว่าฝ่ายใครจะเอาออกมา แต่ผมยืนยันว่าไม่ได้มีการสั่งการให้ใช้อาวุธจริงทั้งสิ้นนะครับ ก็คอยดูต่อไปนะครับว่าใครจะทำให้เริ่มเกิดขึ้นอันนี้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาด้วยแรงหนุนจากใคร นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลที่ประเทศไทยต้องระมัดระวังที่สุดนะครับ เรื่อง สถานะทางการเงินผมยืนยันว่าในส่วนของระดับประเทศนั้นยังดีอยู่มากนะจะเห็นว่าในส่วนของ World Bank ในส่วน ไอ เอ็ม เอฟ ได้ประเมินความเข้มแข็ง ของประเทศไทยขีดความสามารถทางด้านการเงินการคลังอยู่ในระดับ สาม บี บวกเช่นเดิม นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเรายังมีความเชื่อมั่นในเวทีโลก ในเวทีสากล การจะกู้เงินการจะใช้เงินต่างๆ เขาเขารับรองให้เราหมดอะ เราก็จะทำเท่าที่จำเป็นนะครับเท่าที่จำเป็นโดยเฉพาะสถานการณ์วิกฤตโควิด นะครับเพราะฉะนั้นฝากมุมมองตรงนี้ไปด้วยเราต้องเร่งรัดในเรื่องการใช้จ่ายในประเทศ เราก็เติมมาตรการลงไป ผมก็เห็นว่ามีคนตั้ง สามสิบสี่สิบ ล้านคนได้ไปไม่เคยมีมาตรการไหนที่คน สามสิบสี่สิบ ล้านได้ใครแล้วเขาจะเลือกผมหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ใช่ไหมผมก็ดูแลเขานั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ท่านไปเยี่ยมมาทั้งหมดน่ะที่ประชาชนที่ไม่พอใจเขาก็รับเงินตรงนี้ไปทั้งสิ้นนี่แหละครับ นะเขาก็ใช้จ่ายไปตามนี้เพราะผมดูแลให้ดูแลคนรายได้น้อยเป็นหลักนะครับในเรื่องของการค้าขายรายปลีกรายย่อยต่างๆเหล่านี้นะครับ การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนั้นเราต้องเน้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจใหม่ ไม่ใช่เน้นการส่งออกซึ่งมีโอกาสที่มันจะมี มีความเสี่ยงสูงนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องแก้ปัญหา เพิ่มรายได้เดิมซึ่งมาจากการส่งออกและการท่องเที่ยวซึ่งพอมีปัญหาอย่างนี้มันก็ลดลงหมดแหละครับนะการที่บอกว่าประชาชน เดือดร้อนผมก็มีมาตรการของกระทรวงการคลังออกมาทุกครั้งในการประกาศอะไรก็แล้วแต่หนึ่งเดือนสามเดือนก็มีมาตรการชะลอหนี้ นะครับ ลดตรงนู้นลดตรงนี้ลดภาษีลดอะไรให้ ก็อย่างเงี้ยแหละครับรายได้มันก็น้อยลงน้อยลงทุกที แต่ประชาชนเดือดร้อนครับจะบอกว่าผมไม่นึกถึงประชาชนนะผมนึกถึงเขาทุกวันน่ะ นะทุกวัน ท่านบอกว่าผมไปทำงานอะไรนะ work from home ช่วงนั้นนะที่ผม work from home จริงๆสิบสี่วันเนี่ยเพราะคนข้างผมเขาติดโควิด หมอเขาสั่งให้ผมต้องทำงานที่บ้าน นะครับวันนี้เรามีมาตรการที่ทุกคนสามารถทำงาน work from home ได้ก็ตามความเป็นอาทิตย์นึงเนี่ยผมทำงานเกือบทุกวันน่ะที่ทำเนียบอ่ะ นะ แต่เป็นการประชุมทาง ออนไลน์ ทาง video conference กับหน่วยงานทุกหน่วยงานได้ตลอดเวลา นะติดต่อกันทางวิดีโอคอลทาง Line ทางอะไรก็ติดต่อกันหมดทุกวันการทำงานวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือโลกยุคใหม่แล้วนะครับยังไงก็ตามก็ต้องระวังตัวเองระมัดระวังประชาชน นะการดูแลเยี่ยมเยียนมันก็มี ทุกคนนะผมก็สั่งให้ทุกคนดำเนินการนะครับและผมก็ไปเยี่ยมเยียนเมื่อถึงคราวที่สามารถปฏิบัติได้นะครับ ในเรื่องของเงินทอน ท่านไปหามาเถอะครับว่าใครได้นะผมยืนยัน ยอมรับการตรวจสอบทุกชนิดอะนะ อย่าบอกว่าคสช.ผมไม่ตรวจสอบผมถูกตรวจสอบหมดองค์กรอิสระเขาก็ตั้งเรื่องมาอะไรมาผมก็สู้ไป ชี้แจงไปข้อเท็จจริงไปนะครับก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัส ชี้แจงได้มันก็จบนะอย่าบอกว่าเออผมไม่ได้รับใช้อำนาจ รัฐประหารต่างๆท่าน ท่านเข้าใจอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ เรื่องงบประมาณอื่นๆเรื่องเกษตรเรื่องต่างท่านรู้ไหมครับว่าเราใช้เงินดูแลภาคเกษตรไปเท่าไหร่ในเรื่องของการที่จะต้องประกันรายได้กับเกษตรกร นะ ไม่ใช่ผมไม่ให้นะ แต่ให้ในทางที่มันถูกต้องทั้งมาตรการประกันราคาตามนโยบายมาตรการเสริมมาตรการพิเศษใช้เงินเป็นกว่าแสนล้านนะครับแต่ละปี นะ ซึ่งวันนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะมันงบประมาณในงบประมาณมาตรายี่สิบแปด นะเราจะอยู่กันอย่างนี้ต่อไปไหวไหม เราต้องมองอนาคตว่าเราใช้เงินกันอย่างไรแล้ววันหน้างบประมาณที่จะผูกพันเนี่ยมันเป็นภาระ นะครับก็ต้องต้องหารือร่วมกันหาแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของ ค่าใช้จ่าย อะไรที่ว่านะ ท่านบริจาคเงินมากกับผมก็ดีอยู่แล้วขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับ ผมก็มีแต่เงินเดือนผมไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้มีลูกหลานทำอะไรล่ะ อะไรนะ ทำธุรกิจไม่ทำที่พักรีสอร์ทรีเสิร์ตไม่มีเลยก็มีเงินเดือนเท่านั้นแหละครับที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะ แล้วไม่เคยเรียกรับประโยชน์ใครทั้งสิ้น นะอันนี้ผมยืนยันด้วยได้นะ แล้วผมสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำอะไรที่มันผิด นะก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ <coughs> ที่ผมจะไม่ต้องพูดกับท่านนี่เพราะว่าท่านเป็นรุ่นพี่ผม ท่านก็พูดอยู่เสมอท่านเป็นรุ่นพี่เท่านั้นปีเท่านี้ปี นะครับน้องนุ่งกำลังก็เคารพอยู่อะไรอยู่ก็ระวังแล้วกันวันหน้าเขาจะไม่เคารพก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเขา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 คิดเป็นแล้ววันนี้เด็กอะนะ จริงๆแล้ว ยังไม่ถึงเวลาผมพูดแหละแต่ก็จำเป็นเพราะเป็นพี่พี่ผม นะ ผมก็ต้องพูดซะหน่อยตั้งใจจะไม่พูดแต่เผอิญท่านพูดมาก่อนท่านดูท่าน <coughs> ตำหนิน้องท่านมากเกินไปสักนิดหนึ่งนะผมก็ไม่โกรธไปเคืองท่านอยู่แล้วเพราะผมจะให้ให้ <coughs> พรรคฝ่ายค้านมาชมผมมันคงไม่ได้ละนะ แต่ก็ขอให้คำนึงถึงความจริงผมฝากไปถึงประชาชนที่บ้านนะครับท่านได้ฟังผมอยู่ตอนนี้ ท่านดูหน้าผม ท่านฟังผมผมพูดจากหัวใจของผม ผมพูดจากสมองที่ท่านวันน้อยเนี่ยของผมเนี่ยออกมานะ แต่ท่านอย่าลืมว่าผมมีประสบการณ์มา หกเจ็ด ปีมาแล้ว นะ ตรงนี้คือความแตกต่างนะครับที่ผมน่าจะรู้มากกว่าท่าน เรื่องโควิดกับเรื่องเศรษฐกิจเดี๋ยวก็คงว่ากันต่อไปอีกทีแล้วกันนะเพราะตั้งแต่เช้ามาก็พูดหลายเรื่องมาแล้วเรื่องการจัดหาวัคซีนการบริหารวัคซีนการบริหารการฉีดการต่างๆซึ่งเราก็แก้ปัญหามาโดยตลอดเดี๋ยวผม ก็จะหาเวลาที่เหมาะสมชี้แจงนะครับในหลักการทั้งหมดแล้วในส่วนรายละเอียดก็ท่านรองนายกก็พร้อมชี้แจงอยู่แล้วผมยืนยันรัฐบาลทำหน้าที่ด้วยความ ซื่อสัตย์ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยประชาชนแล้วพิจารณาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะมาโดยตลอด นะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่างที่พูดเมื่อเช้านี้ เรื่องราคาวัคซีนเรื่องการบริหารการต่างๆที่มันมีเดี๋ยวท่านรองนายกชี้แจงได้หมดทุกตัว แล้วท่านก็ฟังด้วยแล้วกัน ถ้าไม่ใช่ไปตรวจสอบนะครับแต่ถ้าไปพูดข้างนอกอาจจะมีปัญหา นะผมขู่ไม่ได้ขู่ท่านนะ นะครับเพราะเป็นการพูดในสภาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะประชาชนเข้าใจผิดนะครับ <coughs> โอเคนะครับก็ขออนุญาตพูดครับเท่านี้ก่อนด้วยความเคารพพี่นะครับสวัสดีครับ